เมื่อนางแบบสุดเอ็กซ์ถูกไล่ออกจากบ้าน เธอจะใช้ความสวยเซ็กซี่ของเธอเอาชีวิตรอดในสังคมได้ยังไง สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The House Bunny บันนี่สาวหัวใจซี้ดและเรื่องราวของสาวเซ็กซี่แต่โคตรอ๊องจะจบลงยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปเอาใจช่วยเธอกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้รู้จักกับแม่สาวเชลลี่ สาวน้อยสุดอาภัพถูกทิ้งตั้งแต่เด็ก เธอเติบโตขึ้นมาในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยหน้าตาก็ขี้เหร่ไม่มีใครสนใจเอาไปเลี้ยง แต่พอเติบใหญ่หอยเท่าฝาตีนความเปลี่ยนแปลงในร่างกายเธอก็เกิดขึ้น กลายเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่ขยี้ใจชายใดที่ได้ชายตามอง จนสุดท้ายก็มีคนรับเธอเข้าไปอยู่ในบ้าน แต่อย่างที่เรารู้บ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านธรรมดา แต่มันคือ Playboy Mansion คฤหาสน์ที่รวบรวมสาวๆบันนี่ตัวท็อปมาอยู่ร่วมกัน เชลลี่ก็เป็นสาวสำคัญคนหนึ่งในบ้าน และมีอาเฮียฮิวคนนี้เจ้าพ่อเพลย์บอยเป็นคนดูแล นอกจากนั้นเธอยังซี้กับไอ้พ่อหนุ่มมาวินนักชงเหล้าคนนี้ อีกทั้งยังมีนางแบบใหม่อย่างแม่สาวคลาสซันดาที่ใฝ่ฝันอยากจะเอาเต้าไต่ขึ้นไปเป็นนางแบบคนสำคัญของเพย์บอยส่วนแม่สาวเชลลี่ของเรานั้นก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ในบ้าน ขาดแค่เพียงความฝันสูงสุดของเธอนั้นก็คือขึ้นปกกลางหนังสือเพย์บอยและเธอก็แอบหวังว่าวันเกิดเธอปีนี้ เธอจะได้ของขวัญเป็นการขึ้นปกกลางอย่างที่เธอใฝ่ฝันมาโดยตลอด ต่อมาเราก็จะเห็นกิจวัตรของเหล่าบันนี่สาว ที่วันๆชีวิตก็แสนจะสุขสบายทำตัวให้สวยเข้าไว้อยากช้อปปิ้งเสื้อผ้าเมื่อไหร่ก็จัดไปอย่าให้เสีย เป็นที่น่าอิจฉาของสาวๆหลายคน วันต่อมาก็มีการจัดปาร์ตี้วันเกิด อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีของแม่สาวเชลลี่ สาวๆบันนี่ทั่วทุกสารทิศก็มาร่วมกันฉลอง เรียกได้ว่าไม่มีวันเกิดไหนจะ perfect ไปมากกว่านี้อีกแล้ว แต่แล้ววันรุ่งขึ้นเชลลี่ตื่นมาพร้อมรับเช้าวันใหม่อันสดใส พอหนุ่มมาวินก็เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟถึงเตียง นอกจากนั้นก็ยังมีจดหมายหนึ่งฉบับ เธอก็นึกว่าต้องเป็นจดหมายจากเฮียฮิวแน่ๆ ที่จะมาเชิญเธอไปเป็นนางแบบประจำเล่ม แต่พอเปิดอ่านก็เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด มันกลับเป็นจดหมายที่เชิญเธอออกจากเพย์บอยแมนชั่นที่ที่เป็นเหมือนบ้านหลังเดียวของเธอ เธอไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมเธอถึงถูกไล่ออก แต่มาวินก็บอกคงเพราะเธออายุเยอะแล้วละมั้ง อายุ ยี่สิบเจ็ด กับการเป็นสาวบันนี่มันก็คงแก่เกินไป เธอพยายามจะไปคุยกับเฮียเฮฟ แต่มาวินก็บอกเขาไม่อยู่เขาคงไม่กล้าบอกเธอเอง แม่สาวเชลลี่ของเราก็หมดทางเลือก ก็ต้องเก็บของออกจากบ้านไปพร้อมรถเก่าๆหนึ่งคัน แม้แต่แมวสุดรักที่เลี้ยงไว้ก็ยังทิ้งกูเลยคิดดูละกัน ฉุกละหุกแบบนี้เธอก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหน เธอก็อาศัยไปจอดที่ริมถนน น้ำเปล่าก็ไม่มีเอาน้ำโค้กแม่งละนี่แปรงฟันเลยละกัน ไม่มีที่ถุยก็ถุยลงพื้นมันซะเลย แต่ถุยเลี่ยราดแบบนี้ตำรวจก็เลยมาจับ ตำรวจก็สงสัยว่าเมาก็เลยบอกเดี๋ยวมาเป่าให้ผมหน่อย เชลลี่ก็เข้าใจผิดนึกว่าเขาจะให้เป่าปี่ช้างน้อย ตำรวจก็เลยจับเธอมาขังในห้องขังซะเลย ความผิดเล็กน้อยไม่นานนักเธอก็ถูกปล่อยตัวออกมา แต่ก็เกิดอาการเฟ้งฟ้างไม่รู้จะไปไหนก็เลยมานั่งที่ริมถนน แต่แล้วตอนนั้นเธอก็บังเอิญได้ยินนักศึกษาสาวที่เดินผ่านมาคุยกัน เธอก็เดินตามไปจนไปเจอกับบ้านของสาวๆพาย เธอก็เดินเข้าไปในบ้านและได้ไปเจอกับสาวสมาคมแม่บ้าน เธอฟังหน้าที่ดูแล้วก็บอกแหมนี่งานถนัดฉันเลยฉันขอสมัครเป็นแม่บ้านด้วยคน แต่อีพวกนั้นก็ดูถูกเธอบอกว่านี่มันหอโรงเรียนไม่ใช่ซ่อง ก่อนที่เชอรี่จะเดินคอตกกลับไป ก็มีสาวคนนึงมาบอกให้เธอลองไปที่บ้านเซต้าดูบ้านหลังนั้นกำลังแย่เขาอาจจะรับเธอก็ได้ตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าน้องแว่นคนนี้เธอมีชื่อว่านาตาลีกำลังเถียงคอเป็นเอ็นเพื่อรักษาบ้านหลังนี้ไว้เนื่องจากทางสมาคมต้องการจะไล่เธอออกจากบ้านเพราะว่าบ้านของพวกเธอนั้นไม่มีสมาชิกใหม่มาหลายปีแล้วตอนนั้นเองน้องนาตาลีก็ได้เจอกับสาวเชลลี่ที่แอบมารอเธออยู่นาตาลีก็งงแล้วก็ถามว่าแต่มึงเป็นใครเชลลี่ก็บอกฉันนี่แหละที่จะมาเป็นแม่บ้านของคุณแต่น้องนาตาลีก็บอกเสียใจด้วยคุณมาช้าเกินไปตอนนี้เรากำลังจะเสียสัญญาเช่าบ้านเชลลี่ก็ถามไงงั้นล่ะน้องพี่นาตาลีก็บอกว่าเพราะพวกเราหาสมาชิกบ้านเพิ่มไม่ได้คนอื่นๆก็มองว่าเราเป็น loser อีกทั้งบ้านอื่นๆก็ชอบจัดปาร์ตี้แล้วหนุ่มๆก็ชอบไปกันเชลลี่ก็บอกแหมงานถนัดกูเลยเรื่องปาร์ตี้นี่ขอให้บอกเจ๊ไม่เป็นสองรองใครแต่สุดท้ายน้องนาตาลีก็บอกไม่เป็นไรขอบใจมึงมากพูดเสร็จเธอก็เดินหนีเข้ามาในบ้านเราก็จะได้เจอกับสมาชิกสาวคนอื่นๆนาตาลีก็แจ้งทุกคนว่าถ้าเราหาสมาชิกเพิ่มไม่ได้ถึงสามสิบคนปีนี้พวกเราก็ต้องเสียสัญญาเช่าบ้านไปและดูเหมือนสาวๆในบ้านนี้ก็จะมีความแปลกแตกต่างไม่เหมือนใครเรียกได้ว่าเป็นบ้านที่รวมสาวแปลกและแตกต่างที่ชอบโดนบูลลี่แต่แล้วตอนนั้นเองทุกคนมองออกไปนอกบ้านก็ได้เห็นว่าตอนนี้มีหนุ่มๆมายืนลุมเชลลี่ที่กำลังนุ่งน้อยห่มน้อยเล่นโยคะร้อนอยู่หน้าบ้านนาตาลีก็รีบวิ่งออกมาหนุ่มๆก็ถามนี่ใครอะสาวคนใหม่อ๋อนาตาลีก็เลยถือโอกาสบอกว่าใช่แล้วเธอคือคนดูแลบ้านคนใหม่ตกกระไดพลอยโจรก็เลยต้องรับเธอเข้ามาอยู่ในบ้านถึงแม้จะมีสมาชิกบางคนไม่ชอบขี้หน้าเธอและดูถูกเธอว่าเป็นพวกสวยใสไร้สมองแต่นาตาลีก็บอกว่าหนุ่มๆชอบเธอเราจะให้เธอช่วยเผื่อว่าจะรักษาบ้านหลังนี้ไว้ได้ด้วยความที่เชลลี่อาศัยอยู่ในเพย์บอยแมนชั่นมานานการเดินแก้ผ้าในบ้านก็ถือเป็นเรื่องปกติแต่ดูเหมือนน้องๆนักศึกษาสาวในบ้านหลังนี้จะยังไม่ชินก็เลยต้องขอร้องเชลลี่มึงช่วยไปหาอะไรมาใส่ทีเถอะต่อมานาตาลีก็มาบอกกับสาวเชลลี่ว่านอกจากที่เราต้องหาสมาชิกใหม่เพิ่มแล้วเราก็ยังต้องทำกิจกรรมเปิดรับบริจาคแต่ดูเหมือนไอเดียของสาวเนิร์ดอย่างนาตาลีก็ดูเหมือนจะมีแต่กิจกรรมที่แสนจะน่าเบื่อเชลลี่ก็เลยบอกปีนี้เราลองอะไรที่มันเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยไหมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองว่าแล้ววันรุ่งขึ้นเธอก็ลุกขึ้นมานุ่งบิกินี่แล้วก็ไปรับบริการล้างรถสาวคนอื่นๆก็บอกมันจะดีเหรอวะเนี่ยแต่นาตาลีก็ยืนยันว่าให้โอกาสเธอหน่อยมันก็ดูเหมือนจะได้รับความสนใจจากพวกหนุ่มๆโดยเฉพาะพ่อหนุ่มโคบี้คนนี้ที่ดูเหมือนแม่สาวนาตาลีจะแอบชอบมานานแต่ไม่เคยคุยเชลบี้ก็บอกให้นาตาลีทำตัวให้เซ็กซี่หน่อยเอาน้ำราดตัวเองสิจะได้ดูเซ็กซี่แต่ราดตรงไหนไม่ราดมึงไปราดตรงเป้าไม่ได้ดูเซ็กซี่เลยมึงดูเหมือนฉี่แตกตอนนั้นเชลลี่ก็ได้เจอกับพ่อหนุ่มโอลิเวอร์หนุ่มจิตใจดีผู้ดูแลบ้านพักคนชราเธอก็ได้เดินเข้าไปทำความรู้จักกับเขาเล็กน้อยเขาก็ชวนว่าว่างๆมาทำการกุศลที่บ้านพักคนชราได้เชลลี่ก็เลยเอาข่าวนี้ไปบอกกับสมาชิกคนอื่นๆเธอก็ชวนให้สาวๆลองเปิดใจและไปที่ผับเพื่อจะได้ทำความรู้จักกับพวกหนุ่มๆมากขึ้นพอไปถึงที่ผับพวกเธอก็ลองไปอ่อยหนุ่มๆแต่ดูเหมือนวิธีการของพวกเธอนั้นจะทำให้หนุ่มๆกลัวซะมากกว่าแต่เชลลี่ก็บอกไม่เป็นไรถือว่าเป็นการฝึกที่ดีตอนนั้นก็มีสองสาวจากบ้านพายเข้ามาญาติดีด้วยแล้วก็บอกให้พวกเธอขึ้นไปร้องคาราโอเกะเชลลี่ก็บอกว่าดีเลยนี่แหละคือโอกาสของพวกเราเราต้องขึ้นไปร้องเพลงเซ็กซี่ขยี้ใจหนุ่มๆแต่แล้วพอพวกสาวๆเนิร์ดขึ้นไปร้องเพลงอีสองสาวจากบ้านพายที่แกล้งมาญาติดีกับเธอก็แอบเปลี่ยนเนื้อเพลงคาราโอเกะจนทำให้สาวๆนั้นกลายเป็นตัวตลกต่อหน้าสายตาทุกคนสาวพังโมนาก็จะเดินเข้าไปเอาเรื่องแต่อีตัวแสบสองคนก็บอกว่าสมน้ำหน้ามึงแล้วแถมยังบอกอีกด้วยว่าฉันรู้ว่าบ้านพวกเธอกำลังจะโดนยึดและพวกเราสาวๆบ้านพายไอโอตามิว ก็จะซื้อบ้านเน่าๆของพวกเธอเองเพราะพวกเราจะรับสมาชิกใหม่เยอะแยะหลังจากกลับมาถึงบ้านพวกเธอก็ได้ประชุมสุมหัวกันเชลลี่ก็บอกว่าเธอจะไม่ยอมให้บ้านโดนยึดไปแน่ๆเชลลี่นั้นรู้วิธีที่จะแปลงโฉมสาวๆเนิร์ดพวกนี้ให้กลายเป็นสาวสวยจนหนุ่มๆเหลียวถึงแม้แม่สาวโมนาจะไม่เห็นด้วยแต่เธอก็ยอมร่วมมือเพราะเหม็นหน้าอีสาวๆบ้านฝ่ายหลังจากนั้นภารกิจแปลงโฉมสาวๆก็เริ่มต้นขึ้นเชลลี่สอนให้สาวๆนั้นใส่เสื้อในลายลูกไม้ที่มันเสริมเอิมอีกทั้งยังช่วยกันซ่อมแซมบ้านและเชลลี่ก็สอนมารยาหญิงให้กับสาวๆน้อย virgin พวกนี้สุดท้ายก็เปิดคอร์สสอนแต่งหน้าแล้วก็พาเข้าซาลอนจับแต่งองค์ทรงเครื่องสมัยยกเครื่องหัวและแล้วพวกเธอก็กลายเป็นสาวสวยจนหนุ่มเหลียวนาตาลีก็บอกการมีตัวตนในสายตาคนอื่นมันเป็นแบบนี้นี่เองนอกจากนี้สาวเชลลี่ยังมีไอเดียบรรเจิดในการเปิดตัวสาวๆให้ปังปุริเย่เธอจับสาวๆทุกคนมาทำท่าเซ็กซี่แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อทำปฏิทินขายหาเงินไปบริจาคบ้านพักคนชราหลายวันต่อมาเชลลี่ก็ไปหาหนุ่มโอลิเวอร์ที่บ้านพักคนชราและเอาเงินที่ได้จากการขายปฏิทินบางส่วนไปให้เขานอกจากนี้สมาชิกทุกคนยังมาให้ความสุขกับบรรดาลุงลุงป้าป้าเปิดฟอร์เต้นรำปลุกความเป็นหนุ่มสาวสนุกสนานกันไประหว่างนั้นหนุ่มโอลิเวอร์ก็อดใจไม่ได้ที่จะชวนสาวเชลลี่ไปออกเดทต่อมาหนังตัดกลับมาที่เพย์บอยแมนชั่นเราก็จะเห็นว่าเฮียฮิวเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวยุโรปเขาก็ถามหาสาวเชลลี่จากพ่อหนุ่มมาวินแต่แล้วมาวินกลับยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้กับเฮียเฮฟมันเป็นจดหมายลาปลอมๆที่ใครคนหนึ่งเขียนขึ้นเราจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเฮียไม่ได้อยากให้น้องเชลลี่จากไปและดูเหมือนเขาก็จะ hurt ซะด้วยตัวการทั้งหมดนั่นก็คือแม่สาวหน้าใหม่อย่างคาซันด้านั่นเองที่บังคับให้พ่อหนุ่มมาวินนั้นร่วมมือกับเธอกลับมาที่สาวๆของพวกเราวันนี้พวกเธอก็ได้มาออกอีเวนต์เปิดบูธขายของและรับสมัครสมาชิกใหม่บูธของพวกเธอได้รับความสนใจจากพวกหนุ่มๆอย่างล้นหลามจนทำให้อีสาวบ้านไฟนั้นต้องเกิดอิจฉาตาร้อนต่อมาสาวเชลลี่ก็มีไอเดียที่จะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านเชลลี่ได้คุยกับแม่สาวโจแอนคนนี้ที่ใส่ชุดเหล็กดามหลังมานานหลายปีแต่เธอก็ไม่กล้าถอดออกกลัวจะเป็นอะไรแต่โจแอนก็ได้เชลลี่ของเรานั้นพูดปลุกใจทำให้เธอนั้นออกวิ่งและก้าวพ้นความกลัวมาได้ในที่สุดเครื่องดามหลังของเธอก็หลุดออกฉากนี้คุ้นๆเหมือนเคยดูในฟอเรสต์กัมตอนนั้นก็มีอีสาวแก่แม่บ้านของบ้านฝ่ายมาพูดขู่แม่สาวเชลลี่ของเราว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมาขวางทางอย่างแน่นอนและแล้วคืนนั้นงานปาร์ตี้ที่บ้านเซต้าก็ถูกจัดขึ้นฝีมือของแม่สาวเชลลี่ซะอย่างปาร์ตี้ก็ออกมาเจ๋งสุดๆหนุ่มๆก็แห่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งปาร์ตี้คืนนั้นก็ผ่านไปอย่างสุดปังแต่แล้วคืนวันต่อมาก็เป็นคิวของแม่สาวเชลลี่ที่จะออกไปเดทกับพ่อหนุ่มโอลิเวอร์ด้วยความที่เธอเคยศึกษามาแต่ในตำราไม่เคยไปออกเดทจริงจังกับหนุ่มๆก็ทำให้เดทแรกกับหนุ่มโอลิเวอร์นั้นล้มเหลวไม่เป็นท่าแต่แม่สาวเชลลี่ของเราก็ไม่ยอมแพ้เธอก็แอบเข้าไปเรียนในมหาลัยกับพวกสาวๆเพื่อพยายามทำให้ตัวเองฉลาดจะได้มีเรื่องไปคุยกับพ่อหนุ่มโอลิเวอร์เพราะคิดว่าบางทีเขาอาจจะชอบสาวที่ฉลาดและเรียบร้อยคืนนั้นเธอก็ลองมาเดทกับหนุ่มโอลิเวอร์ใหม่อีกครั้งเธอก็พยายามพูดเรื่องราวฉลาดฉลาดที่เธอศึกษามาแต่ก็ดันมีหนุ่มคนนึงมาจำเธอได้ว่าเธอเป็นสาวเพย์บอยเธอก็พยายามปฏิเสธบอกว่าคุณคงจำผิดคนและด้วยความที่เธอพยายามฝืนตัวเองมากเกินไปเดทครั้งนี้ก็ล้มเหลวอีกตามเคยต่อมาที่เพย์บอยแมนชั่นเราก็จะเห็นว่าสุดท้ายพ่อหนุ่มมาวินตัดสินใจไปบอกความจริงทั้งหมดกับเฮียเฮฟไม่นานนักเฮียก็ได้โทรกลับมาหาแม่สาวเชลลี่และบอกข่าวดีว่าเขาจะให้เธอขึ้นปกกลางหนังสือเพย์บอยเล่มต่อไปเขาต้องการให้เธอย้ายกลับไปอยู่ที่เพย์บอยแมนชั่นและจะปั้นเธอให้เป็น bunny สาวเพย์บอยสุดปังคนต่อไป แต่แล้วตอนนั้นเองเชลลี่ก็มองเข้าไปในบ้านเซตาและได้เห็นสาวๆทุกคนที่เธอร่วมฝ่าฟันกันมาเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะบอกปฏิเสธความฝันของเธอไปและบอกว่าตอนนี้เธอได้เจอครอบครัวของเธอแล้วแต่แล้วขณะที่สาวๆคนอื่นกำลังเลือกสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านแม่สาวลิลลี่ขี้อายที่ไม่เคยเอ่ยปากพูดก็ออกมาว่าสมาชิกทุกคนว่าตอนนี้พวกเธอเปลี่ยนไปมากกลายเป็นพวกชอบตัดสินคนอื่นจากรูปร่างภายนอกกลายเป็นเหมือนอีพวกสาวๆบ้านพายกันไปหมดแล้วตอนนั้นเชลลี่ก็เดินเข้ามาในบ้านพอดีทุกคนก็โยนความผิดไปให้เธอบอกว่าที่กลายเป็นผู้หญิงแบบนี้ก็เพราะเชื่อคำสอนของเชลลี่เชลลี่ก็เสียใจมากและตัดสินใจที่จะจากบ้านนี้ไปเธอก็โทรกลับไปหาเฮียเฮฟว่าเธอจะกลับไปอยู่ที่เพย์บอยแมนชั่นเธอเขียนจดหมายไปบอกโอลิเวอร์ว่าเธอไปทำงานที่เปรูเพราะว่าเธอไม่กล้าบอกเขาว่าเธอเป็นสาวเพย์บอยเธอย้ายกลับมาส่วนอีสาวคาซันดาก็โดนไล่ออกจากบ้านต่อมาถึงแม้เชลลี่จะจากไปแล้วสิ่งดีๆที่เธอให้กับพวกสาวๆก็ยังคงอยู่พอหนุ่มโคบี้ก็มาขอสาวนาตาลีเป็นแฟนและดูเหมือนบ้านเซต้าก็จะรอดพ้นจากการโดนยึดเพราะว่ามีสาวๆมากมายแห่กันมาสมัครเข้ามาอยู่แต่แล้วขณะที่แม่สาวลิลลี่รับหน้าที่เอาจดหมายตอบรับไปส่งที่ไปรษณีย์อีสาวบ้านไฟมันก็ได้ใช้ลูกไม้และแอบเอาจดหมายตอบรับของพวกเธอไปทิ้งพอมาถึงวันย้ายเข้าบ้านใหม่ก็ปรากฏว่าไม่มีสาวคนไหนมาที่บ้านของเซต้าเลยสาวลิลลี่ก็เพิ่งรู้ตัวว่าเธอโดนอีพวกนั้นเล่นงานซะแล้วในขณะเดียวกันเชลลี่นางเอกของเราก็กำลังถ่ายแบบแต่ในใจก็อดเป็นห่วงสาวๆบ้านเซต้าไม่ได้สุดท้ายเธอก็ตอบปฏิเสธที่จะถ่ายแบบเดินออกมาหน้าตาละห้อยแต่ตอนนั้นเองเธอก็ได้เจอกับแม่สาวนาตาลีพร้อมกับสมาชิกทุกคนในบ้านเซต้าที่ต่างมาขอโทษเธอที่พูดจาไม่ดีกับเชลลี่นาตาลีก็ได้แจ้งข่าวร้ายว่าพวกเธอนั้นโดนแกล้งและตอนบ่ายนี้จะมีการตัดสินว่าบ้านเซต้าจะได้อยู่ต่อไหมตอนนั้นสาวๆทุกคนก็ต่างถอดใจไปแล้วแต่เชลลี่ก็บอกว่าพวกเรายังมีโอกาสตราบใดที่ยังไม่ยอมแพ้ประตูแห่งความสำเร็จก็ยังเปิดอยู่ขณะที่คณะกรรมการมหาลัยกำลังตัดสินบ้านเซต้าสาวๆก็บุกไปและเชลลี่ก็ขอโอกาสพูดกับทุกคนเธอบอกว่าบ้านเซต้าจะเป็นบ้านสำหรับสาวๆทุกคนพวกเธอสามารถเป็นตัวของตัวเองและงดงามจากภายในทุกคนจะรักกันเหมือนครอบครัวเราต้องการสมาชิกสามสิบคนเพื่อให้บ้านเซต้าได้อยู่ต่อเมื่อเธอพูดจบก็มีสาวๆมากมายแห่กันสมัครเข้ามาอยู่ในบ้านของเซต้าแต่นับไปนับมาก็ได้แค่ยี่สิบเก้าคนขณะที่ความหวังกำลังลิบหลี่อีสาวแอสลี่ก็กำลังเตรียมจะหัวเราะเยาะแต่แล้วตอนนั้นเองแม่สาวคอตนี่สาวบ้านไฟที่โดนอีแอสลี่กดขี่มาตลอดก็ได้ตัดสินใจลาออกจากบ้านไฟและมาอยู่ในบ้านของเซต้าเพราะเธอเบื่ออีบ้านไฟเฮงซวยนี้เต็มทีแล้วสุดท้ายบ้านเซต้าก็รอดพ้นจากการถูกยุบหนุ่มโอลิเวอร์ก็ได้รู้ความจริงว่าเชลลี่เป็นสาวเพย์บอยแต่เขาก็ยังรักเธอในแบบที่เธอเป็นเชลลี่ยังคงเขียนเรื่องราวของเธอไปเล่าให้เฮียเฮฟฟังว่าตอนนี้เธอมีความสุขกับสาวๆบ้านเซต้ามากแค่ไหนและเรื่องราวของสาวเพย์บอยสุดอ๋องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The House Bunny สนุกสนานประทับใจกับพลังหญิงของทุกคนจริงๆสมัยนี้ไม่เกี่ยวแล้วว่าพวกเราจะทำอาชีพอะไรขอแค่เพียงเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนใครและมอบคุณค่าให้กับคนรอบข้างก็ถือว่าโอเคสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The House Bunny ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันแปด ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนนแล้วเพื่อนๆล่ะครับให้คะแนนหนังเรื่องนี้กันเท่าไหร่เชียวสุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate ให้ผมมุกละห้าบาทสิบบาทก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne kya de canta tani hame temi kere kai.
อารมณ์ในห้าง ผู้มีสันโตมีโหสาเก่ามีการดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ